กระดูกใหญ่แต่มัน
สวัสดีแม่สอด
หัวว่า
มีแต่ตัวท็อปเหรอ
โอ
ตัวท็อป
้ เธออย่าเปิดกระจกกันสิฉันหนาว หนาวมาก โอ้
Oh my,
หมอกจนถนน
oh my, oh my gosh.
เปียกอะ
หมอกยงกับฝน มองไม่เห็นทางเลยนะ
หนาว
โอ้โห
น่ากลัว อุ้ยโทรศัพท์จะปลิว
อันนี้ตอนเช้าหรือตอนเย็นเนี่ย
ดูนาฬิกาด้วย
ตอนนี้นะคะ สิบหกนาฬิกานะ ยี่สิบสามองศา หนาวมาก มาจากที่ร้อนๆ มาเจอแบบนี้ ไม่อาบน้ำดีกว่า
ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ ดอยมูเซอร์นะฮะ ดอยมูเซอร์อำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับ เวลา สิบหกนาฬิกานะครับ บรรยากาศ โอ้หมอกลงเยอะมากครับ อุณหภูมิ ยี่สิบสาม องศานะครับ เวลา บ่ายสี่โมงครับ